สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี ลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้มาฮอดจอดถึงแล้วครับที่ ลานนะครับ ที่ห้าง ยงสงวนครับอุบลราชธานีครับ วันนี้ เถ้าแก่น้อยชวนมาม่วนซิ่งครับพบกับคอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันเสาร์ ยงสงวนกรุ๊ปนะครับที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมื่อนี้นะครับสามสิบพฤศจิกายน เวลานะครับเริ่ม สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา พี่น้องมาม่วนซื่นกันนะครับเด้อ นะครับมาฮอดแล้วครับหน้างานนะครับ มื้อนี้รถหลายครับวันเสาร์ คนอาจจะหลายแห้งครับ พื้นที่ที่จอดรถมีจำกัดนะครับ ตอนนี้ก็ คนมา ห่างเพิ่นก็ ศูนย์ค้าส่งนะครับยงสงวนเป็นศูนย์ค้าส่ง ตอนนี้ก็เต็มแล้วครับที่จอดรถ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งข้างในครับพี่น้อง งานอาจจะจัดข้างในครับ พื้นที่ร้านข้างนอกไม่มีพื้นที่เลยครับ ศูนย์ค้าส่ง อ๋อเห็นไปลาแล้ว มาตามเสียงไปครับ อ๋อเห็นแล้ว รัตนพรวอนแฟนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ บัตรเริ่มจำหน่ายแล้วใช่ไหมครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะ ฟังบัตรจำหน่ายแล้วค่ะซื้อได้บัตรบัตรยังมีอยู่นะคะ
โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้เหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ อ่าท่านผอสวัสดีครับท่านผอสวัสดีครับ ฮะ อ่า อ่าสถานที่มื้อนี้ในห้องแอร์ครับ เย็น แม่สวัสดีครับ ป้าดแม่มารอเลยเจ้
ค่ะ
ป้าด งาน
เอฟ ซี สอนนะเนี่ย
อ่าผมครับสอนหนุ่มทะเบียนครับ
กดให้แล้ว
โอ้ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
โอ้ยตัวจริงหล่อมาก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ไม่แม่ไม่เคยไปดูโชว์หมอลำไปไม่ได้
ครับ
แม่รอตรงนี้
อันนี้ อันนี้ก็เพิ่งมาจากบ้านอีหลาเพิ่นปลูกต้นไม้ต้นนี้ดูดูคลิปอยู่นะ
อ๋อแม่ดูอยู่เมื่อกี้
พอดีพ่อกันชัยก็ยังอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
ผมก็เลยออกมาก่อน
ค่ะ
แม่บ้านอยู่ไสเนี่ย
อยู่อยู่ว่าเล่นนี่ค่ะ
วาเลียน ป้าดกินข้าวไป เพิ่นจองเก้าอี้ เอ๊ะ
จองจองไว้ให้เพื่อนๆ ไม่ได้กลัวเต็ม
ครับ
กลัวเต็มรถที่จอดรถ
ตัวเต็ม แสดงว่าแม่เป็น เอฟ ซี อีหลาตอนแรกเลย
มาก
มาก
ค่ะ เป็นตลอด
เออบัตร
มีบัตรอย่างนี้แม่ก็มีบัตร
เออ เอาเอาต้นขัวไว้ให้อีหลาเส้นน้ำ
มันมีแบบนี้น่ะ
แม่เอามาแล้ว
มันเป็นเขาเอาไว้แล้วต้นขั้วน่ะ
อ่า
มันมีแต่แบบนี้ต้นขั้วมันจะต้องไม่ฉีกกัน
อ่าเดี๋ยวเขาก็ฉีกเขาฉีกเขาฉีกหยอดหยอดจับสลาก
อ๋อเหรอจ้ะ
เราก็จะถือไว้อยู่ส่วนหนึ่ง
เห็นเห็น
แสดงว่าเป็น เอฟ ซี มาก
ใช่
ค่ะ
เอ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไกลๆหรอกก็อยู่นี่
อ
แต่แต่ตามไม่ได้
เอาเข้ามา
ไม่ไหว
ครับ
ไกลดีค่ะ แต่ถ้ามาใกล้ๆจะไป แต่ที่จะถ้าจะไปเล่นที่บ้านคุณการชัยจะไปของเจียม
ครับ
ค่ะ
รอสิมีเบิ่งตารางงานนี่สิไปของเกียมอยู่แม่นบ่
นี่ค่ะ
ก็สิรอไปเบิ่งวงใหญ่
ค่ะวงหนึ่งกับวงสองแล้วก็มีวงหนึ่งตอนวงใหญ่สิไป
บัดนี้เบิ่งอีหลาจักเทื่อแล้ว
บางเวทีบอกบ่เคยเทื่อ
อาเวทีสดนี่ไหม
บ่
บ่เคย
บ่ค่ะบ่เคย
เทื่อแรกมื้อนี้เลยมาจองเอาที่หนึ่งทั้งหน้าเลย
ค่ะ โอ้ยบ่ได้
เลือกคักแล้วแม่นบ่นี่
โอ้ยมาก่อนเลย
<laughs> นี่พี่น้อง แม่
แม่ผู้แรกนะนี่แม่ผู้แรก
แม่คนนี่คนแรก เอ
แม่คนแรกเลย
อ
แอนตื่นตื่นตั้งแต่หกโมงอาบน้ำแต่งตัวเตรียม มา
จะเป็นเลเวอร์
แม่มีความตั้งใจมาก
ตามตามอยู่ใน YouTube ตลอดตามทุก
ครับ
ตามยูทูบเบอร์ทุกท่าน
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามยูทูบเบอร์ทุกท่านตามยูทูบเบอร์ทุกช่องที่ทำข่าวเรื่องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อชื่อแม่แม่หยังครับ
ไม่อยากบอก
เออเอาจังสิแม่ฮักวาลิน
ค่ะวาลิน
นะแม่ฮักวาลินนะครับนะครับแม่เพิ่นมาเป็นคนแรก
พระเอกเขมมาไหม
พระเอกเข็มเมื่อที่ผมเมื่อที่ย้อยร้อยเอ็ดน่ะพอดีจังหวะเขาเจ้าจ้างวงดนตรีน่ะ backup เป็นเป็นของสาวน้อยเฮาซื้อเด้เป็นของไอ้รถแห่สองพระเอกเข็มไม่ได้ไปแต่ที่จริงน่ะมีแต่อุ๋งอิ๋งออกเมื่อนั้นเพิ่นเลยโชคดีแต่อันนี้ชุด backup น่าจะเป็นของพื้นที่
อ๋อไม่มาใช่ไหมคะ
ไม่
คอยนะเนี่ยคอยพระเอกเข็ม
โอ้
<laughs> คอยพระเอกเข็มกับอุ๋งอิ๋ง
ฝ่ายอุ๋งอิ๋งเนาะ
ค่ะ
ครับเอาขอบคุณนะครับไปใส่มาใส่กะขนลุกถ้าเห็นพี่น้อง เอฟ ซีเฮาทักทายกัน
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้หมองนั่งไหมครับ
นี่ได้จองไว้เมื่อไหร่จอง
เอ อ
เดี๋ยวตามมานะอย่าพูด
เขียนชื่อจองแบบนี้เลยเนี่ยถ่ายรูปคุณแม่กันบรรยากาศบรรยากาศเมื่อนี้ก็คือสิคึกคักคึกคักอยู่
ค่ะ
น่าจะเต็มล่ะเพราะว่าอีกอย่างมันอยู่ในห้องแอร์
ค่ะ
ครับตอนนี้อีหลาก็ลงไปกรุงเทพอยู่
โอ้
ก็จะ
นั่งเครื่องมาบอกค่ะวันนี้
นั่งเครื่องกลับมาเมื่อเช้าพ่อเอกไปส่งขึ้นเครื่อง
ไปจตุจักร
แม่น
ค่ะแล้วก็มื้อแรกมีไสอีก
มาแรงบ่มี
อ๋อว่าง
เดินทางลงลง
เข้าเข้ากรุงเทพอีก
แม่นครับตอนนั้นก็เพิ่นก็สิเดินทางแรงๆแล้วจากนี้ก็เดินทางอีกมื้ออื่นมีงานอยู่พุ่นก็สิไป on tour รอบนี้สิบห้ามื้อ
ค่ะ
ก็จะจังกลับมา
เห็นว่าไปเปิดกล่องนำ
ครับวันนี้ถ้ามีจังหวะเวลาบ่ถ้าบ่ไกลแห้งก็หาเวลาไปเบิ่งหน้าฮ้านวันที่สามสิบเอ็ดน่ะบ้านนี้ล่ะน่ะ
อ๋ออยู่บ้านค่ะ
แม่นแล้วก็
ย้านแต่ว่าคนหลายเบียดจึงแบบ
ครับ
มันเจ้าของบ่ไหว
ได้บรรยากาศ
แต่ว่าน่าอาจจะชวนลูกหลาน
ครับ
ให้เขาพาไปค่ะ
ครับ เอา
อยากไปเบิ่งอยู่
พี่น้องแม่เพิ่นว่าเป็นคนแรกเลย
ค่ะ
คนแรกคนแรกครับเอาเดี๋ยวรออีหล่ะเดี๋ยวผมก็สิเพิ่งได้หม่องจอดรถให้ผมสิไปหากินข้าวก็ก็สิเตรียมหาถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งขอบคุณแม่ครับ
ค่ะ ค่ะ สอเป็นคนบ้านใด
ผมกาฬสินธุ์
อ๋อ
วันพอดีวันวันหยุดพร้อมเมื่อวานก็ออกจากที่ทำงานสี่ห้าโมงกับค่ำๆก็ไปเริ่มงานอยู่เมื่อคืนนั่นล่ะเมื่อคืนกับคนอาญะ
ค่ะ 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 หลาย
หลาย
แม่ตามเบิ่งคุคืน
ครับ
ตามเบิ่งว่าคนหลายคนหลายไปส่องไปตามส่องคุคืน
ครับ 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 ขอบคุณคุณแม่
ค่ะ
ที่หนึ่งเลยครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเบิ่งคลิปจากขวางนะเดี๋ยวสิไปอัพให้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ วัน Official ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ